เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสำหรับผู้ที่ ถือสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook สวัสดิการทันข่าวนะคะ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ตรวจสอบผลการลงทะเบียนแล้วพบว่าผ่านคุณสมบัตินะคะ แต่ยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตน ซึ่งการยืนยันตัวตนยังคงยืนยันตัวตนได้ไม่มีกำหนดนะคะ สามารถไปยืนยันตัวตนได้ที่ สาม ธนาคาร คือธนาคารออมสินกรุงไทยและธกสนะ ซึ่งยังทันในการไปยืนยันตัวตน เพื่อขอรับค่ารูดสินค้าย้อนหลัง เก้าร้อย บาทนะคะ และเดือนที่เริ่มใช้อีก สามร้อย บาท
และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
สำหรับผู้ที่จะได้รับค่ารูดซื้อสินค้าย้อนหลัง เก้าร้อย บาทนะคะ ท่านจะต้องไปยืนยันตัวตนในช่วง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมถึง ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ และก็จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ใน หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะคะ สำหรับค่ารูดซื้อสินค้าทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย บาทส่วนผู้ที่ไปยืนยันตัวตนหลัง ยี่สิบหก มิถุนายนเป็นต้นไปฟังดีๆนะคะ คือยังสามารถยืนยันตัวตนได้ตลอดทั้งปีไม่มีหมดเขตนะคะ จะไม่มีเงินย้อนหลังให้แล้ว จะได้ตามปกติของแต่ละเดือนที่เริ่มไปใช้สิทธิ์ ก็คือรับค่ารูดสินค้า สามร้อย บาทต่อเดือน อย่าลืมนะคะ สาม ธนาคารที่สามารถยังคงไปยืนยันตัวตนได้ก็คือกรุงไทยออมสินและธกส ส่วนผู้ที่ยื่นอุทธรณ์รอตรวจผลการยื่นอุทธรณ์ในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้ในเว็บไซต์ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ที่เริ่มใช้สิทธิ์ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้นะคะ ที่เจอกรณีนี้คือไปยืนยันตัวตนก่อน ยี่สิบหก พฤษภาคม แต่ไปรูดซื้อสินค้าได้แค่ สามร้อย ทำไมไม่ได้ย้อนหลังปกติจะได้ หกร้อย บาทนะคะ ซึ่งกรมบัญชีกลางมีคำตอบมาอธิบายนะคะ นั่นก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะคะ ที่ยืนยันตัวตนช่วง ยี่สิบเจ็ด เมษายนถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม เดิมจะรูดสินค้าได้ เก้าร้อย บาทในเดือนมิถุนายน แต่กลับรูดได้แค่ สามร้อย บาท เหลือ หกร้อย บาท จะเข้าในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ และใครที่ยังสงสัยอยู่ไม่เข้าใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ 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 สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด นะคะ call center กรมบัญชีกลาง ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันและเวลาราชการนะคะ